ครับโนนไทยรถไถมือสองบ่าวจงพาเลาะสวัสดีครับ สวัสดีย่ำเช้าพี่น้องครับ 7 มีนาคม 2568 ครับ เช้านี้ขออนุญาตมารีวิวอีกหนึ่งคันนะครับ ฝากให้ลูกค้าทางบ้านดุงนะครับ บ้านดุง โอ้ยเครื่องร้อยครับ120ครับ120รุ่น 30 ปีนะครับ ถือว่าสวยอยู่นะครับ ไฟหน้ายังอยู่ครบนะครับ เห็นไหมครับ RT 120 ครับ รหัส 60,000 กว่าครับ 067242 ครับ โอ้เสียงดีอยู่นะครับ เบาได้นิ่มนะครับ ควันขาดนะครับ เสียงดีครับ เสียงดี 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 มาพร้อมกับโครงนะครับ โครงลิงลมสายฟ้า ZR ครับ ไฮเทค ZR ครับ ไม่ผุไม่ดามนะครับ พร้อมใช้งาน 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 โอ้มีหม่องสายไฟด้วยครับนี่ สายไฟนะ ถือว่าสภาพสวยอยู่นะครับ สวยสวยสวย รถใช้งานน้อยนะครับ เบาได้นิ่มครับ น้ำมันเครื่องขึ้นอยู่นะครับ ขึ้นดีครับ เดี๋ยวผมจะเร่งเบาให้ดู โอ้ยเดี๋ยวนะครับรถเสียงดีเขาเอิน โอเคนะครับ โอ้ยเริ่มเป็นว่างๆแล้วครับ ว่างไปหลายคันแล้ว ฝั่งนี้ก็ยัง พอให้เลือกอยู่นะครับ เอา อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขนครับปุ่นตัวกระปุ่นกำลังนำส่งลูกค้าครับ ลูกค้าคำปะฝา สาลี่ฝั่งนี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับ สวัสดีครับ